ตอนนี้เขาโหวตกันแล้วนะประธานวุฒิสภาเนี่ยนะคะเป็นที่แน่นอนแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าตอนนี้คุณมงคลสุรสัจจะนะคะจากบ้านใหญ่สายสีน้ำเงินเนี่ยกวาดคะแนนไปทั้งหมดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าการโหวตด้วยกันนะคะคว้าตำแหน่งประธานวุฒิสภาไปครองตามคาดค่ะ
โอ้โห กินกินขาดเลยอย่างนี้
กินขาดลอยลมเลยอะนะคะลอยเหมือนเฮีย
นะครับ ครับ
ลอยตกสเก็ตเลยล่ะ
ผมคล้ายๆเหยียบเปลือกกล้วยแล้วก็ลอยตกพื้นน่ะ
ลื่นนะคะอันนี้ก็ได้ไปนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบสามการโหวตค่ะขณะที่ผู้ท้าชิงนะคะด่างแด่งดรนันทนานัทนะ นันทวโรภาสนะคะโอ้ขออภัยด้วยนะคะถ้าอ่านผิดนะคะสวกลุ่มพันใหม่นะคะได้คะแนนสิบเก้าเสียงนะคะไม่ตรงกับที่เจ้าตัวเนี่ยเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่ากลุ่มตนเนี่ยมีถึงสามสิบเสียงนะคะส่วนถัดมาค่ะนายแพทย์เปรมศักดิ์พิระนะคะได้สิบสามคะแนนค่ะมีการงดออกเสียงนะคะสี่คะแนนแล้วก็บัตรเสียไปถึงห้าคะแนนค่ะเรามาเปิดประวัติประธานวุฒิสภาคนใหม่กันหน่อยนะคะสำหรับคุณมงคลสุรสัจจะนะคะปัจจุบันเนี่ยท่านอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วค่ะเคยดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญนะคะหลายตำแหน่งด้วยกันค่ะอย่างเช่นอธิบดีกรมการปกครองแล้วก็อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะอดีตรองผู้ว่าราชการเอ่อรองอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดศรีสะเกษค่ะภายหลังนะคะเกษียณอายุนะคะท่านก็ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบวิถีเกษตรกรนะคะโดยก่อตั้งไร่เพื่อคุณเมื่อปีพศสองห้าห้าแปดนะคะที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะท่านก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคบุรีรัมย์พัฒนานะคะซึ่งถือว่าเป็นสายตรงของบ้านใหญ่บุรีรัมย์ค่ะทำให้ทำงานรู้ใจกันมานานก่อนจะลงสมัครสวในกลุ่มผู้บริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงจนถึงทุกวันนี้นะคะได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานวุฒิสภาคนที่สิบสี่ตำแหน่งนี้นั่งยาวๆไปเลยค่ะห้าปี
อ่า
ซึ่งก่อนการโหวตนะคะคุณมงคลก็ได้ลุกขึ้นแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ตั้งปณิธานว่าจะอุทิศตนแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่รับใช้แผ่นดินจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินค่ะรับใช้ประชาชนแก้ไขปัญหาในชาติในช่วงที่กล่าวได้ว่าเป็นวิกฤตสุดครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทยนับตั้งแต่วันนี้ผมจะตั้งใจทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายตามที่เคยบอกไว้และเชื่อว่าทุกท่านที่อยู่ในวุฒิสภาแห่งนี้ก็มีความตั้งใจไม่ต่างกันไปจากผมการปฏิบัติหน้าที่ด้านนิติบัญญัติในฐานะประธานวุฒิสภาก็ต้องการให้ประเทศไทยและคุณภาพชีวิตของคนไทยไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในทุกมิติท่านว่าไว้อย่างนั้น
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง